เริ่มเลยนะคะ วิธีถักก้นกระเป๋าเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะคะสำหรับใบนี้เนี่ยครูต่ายก็จะถักอีกวิธีหนึ่ง อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปศึกษา ในคลิปที่สอนถักกระเป๋าใบนี้ได้นะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการครูต่ายจะใช้เข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะ เพื่อนๆจะใช้ ห้าทับศูนย์ หรือ หกทับศูนย์ ก็ได้ค่ะ เราก็จะ สลิปน็อตก่อนนะคะ แล้วเราจะถักโซ่ไปทั้งหมดเนี่ย สามสิบเจ็ด โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้ก็ได้ สามสิบเจ็ด โซ่แล้วนะคะ แล้วเราก็ จิกโซ่ตัวที่ สามสิบเจ็ด เอาไว้นะคะ แล้วก็ถักเพิ่มไปอีก สาม โซ่ค่ะ เพื่อที่จะแทน double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก double crochet ลงในโซ่ตัวที่ สามสิบเจ็ด ที่เราจิกเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไปทุกหลักเลยนะคะ จน เหลือแค่เหลือโซ่ตัวสุดท้ายเราจะมาถัก double crochet ห้าหลักค่ะ คือตรงกลางเนี่ยเราจะถัก double crochet ใน หนึ่งหลักในแต่ละโซ่ จะมีแค่โซ่ หัวท้ายเท่านั้นที่เราจะเพิ่ม ให้เป็นด้านละห้าหลัก นี้เราก็ถักมากันจนเหลือโซ่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่ตัวสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเราจะถัก double crochet ลงไปห้าหลัก ในช่องเดียวกันค่ะ double crochet ตัวที่หนึ่ง double crochet ตัวที่สอง double crochet ตัวที่สาม double crochet ตัวที่สี่ double crochet ตัวที่ห้า เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นวงรีลักษณะแบบนี้นะคะ ในช่องสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องวนกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถักลงในช่องถัดไป ซึ่งมันก็จะตรงกับอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ ก็จะอยู่ช่องนี้แล้วเราก็ถือโอกาสรวบเก็บปลายไหมตรงนี้ไปด้วยเลย เราก็ถัก double crochet ไป หลักละหนึ่ง เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาถึงตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมาจนเหลือหลักสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ เหลือหลักสุดท้าย มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้คือหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายที่เราถัก double crochet ตัวแรกเอาไว้อะค่ะ หลักสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องถักทั้งหมด ห้า หลักในช่องเดียวกัน เราได้ถักไปแล้ว สอง หลักตอนที่เราเริ่มต้นเอาไว้ก็คือโซ่สามแทน double crochet หนึ่ง แล้วก็ตัวที่ขึ้นต้นเอาไว้ ดังนั้นเราก็จะต้องเพิ่มอีก สาม หลักเพื่อที่จะเติมให้ตรงหัวมุมเนี่ยมันเป็น ห้า หลักนะคะ แล้วก็เพิ่มไปอีก สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆก็ไปเช็คทั้งหมดนี้นะคะว่าได้ แปดสิบ หลักหรือเปล่านะคะ รวมหมดเลย ถ้าขาดหนึ่งหรือว่ายังไงเนี่ยเราก็เติมลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ต้องซีเรียส พอเราครบ แปดสิบ หลักแล้วเนี่ยเราก็จะลอดห่วงหรือว่า slip stitch กับโซ่สามที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สามเราก็จะได้ก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะถักเป็นแถวโปร่งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่สี่ทุกแถวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็จะเว้น เราเว้นหนึ่งหลักแล้วก็มาถัก double crochet แล้วก็โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักมาถัก double crochet โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักแล้วก็ถัก double crochet โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักถัก double crochet โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักถัก double crochet chain one skip one double crochet Chain one skip one double crochet เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งจบแถวเนี่ยมันมันก็จะวนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาจบแถวตรงนี้ ตอนนี้ก็ถักช่องว่างมาจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมวงกันค่ะ เนี่ยมันก็จะลงล็อกของมันนะคะเนี่ย เราก็จะเว้นหนึ่ง แล้วเราก็มา slip stitch กับโซ่ตัวที่สาม เนี่ยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบ ช่องนะคะ ข้างหน้า ยี่สิบ ช่อง ข้างหลัง ยี่สิบ ช่อง ต่อไปนะคะ เราก็ทำเช่นเดิมค่ะ แต่จะทำซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยโซ่สี่เนี่ยทุกแถวเลยนะคะ แล้วก็มาถัก double crochet แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet โซ่หนึ่ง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  เนี่ยค่ะ เราก็ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าลายโปร่งที่ง่ายมากเลยนะคะ เนี่ย เราก็ถักของเราไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ของคุณต่ายก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการถักลายริม แล้วก็สายผูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำสายยาวคล้องได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณต่ายก็มีทำสอน มีทำคลิปสอนเอาไว้นะคะ เพื่อนๆก็ไปดูได้ในใน playlist นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปถักกระเป๋าใบนี้จนถึงแถว สิบแปด หรือตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักลายริมกัน แล้วก็จะมาถักเชือกสองเส้นนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ถักมาทั้งหมด สิบแปด แถวแล้วนะคะ ความสูงก็ประมาณ เจ็ด นิ้วกว่าๆนะคะ ต่อไปเราก็มาถักลายริมกันนะคะ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ single crochet โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ single crochet โซ่สาม single crochet บน double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สาม single crochet หนึ่ง สอง สาม single crochet หนึ่ง สอง สาม ก็ single crochet เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลายริมพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ก็ถักไปจนรอบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำสายกันค่ะ พอเราถักริมอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา slip stitch กับหลักแรกที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ตัวเล็กๆล็อกเอาไว้ แล้วก็ตัดนี่นะคะ อันนี้เราก็จะเก็บปลายด้ายเอาไว้ในชิ้นงาน เราก็จะเก็บไว้ในชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ใช้เข็มโลหะมันจะลื่นกว่า แต่แต่ว่าเข็มพลาสติกเนี่ยก้นมันจะใหญ่กว่าค่ะ ก็ใช้ในโอกาสที่เส้นด้ายมันใหญ่มากๆ อันนี้เราก็จิ้มเก็บชิ้นงานไปให้ลึกที่สุด เท่าที่จะลึกได้นะคะ จนกว่าจะหมดปลายด้ายอันนี้นะคะ แต่ว่าคุณต่ายก็จะรีบทำ ก็จะทำแค่นี้พอเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้เราก็ตัดไป ลายริมเนี่ยมันก็จะเพิ่มความพลิ้วเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาทำสายรูดตรงนี้กันนะคะ สายรูดตรงนี้มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าสายมันยาวพอที่เราจะเอาไว้คล้องแขนคล้องมือได้ แล้วก็เวลาที่เราคล้องแขนคล้องมือเนี่ย ตรงนี้มันก็จะถูกรูดปิดไปโดยปริยาย แล้วมันก็จะเปิดปิดง่าย วิธีใช้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่าเราจะถักเชือกสองเส้นนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เนื่องจากว่าเชือกเนี่ย หรือว่าเส้นด้ายที่ใช้ถักเนี่ยมันเส้นใหญ่อยู่แล้ว เราก็แค่ถักโซ่เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเผื่อปลายเอาไว้สำหรับผูกด้วยสักประมาณแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ แต่ก็ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ ตัวแรกก็แน่นหน่อย เป็นสลิปน็อต แล้วก็ถักโซ่ ไป ตามความยาวเท่ากับความกว้างของตัวกระเป๋าแล้วก็บวกอีกประมาณหนึ่งเซน หรือจะยาวกว่านั้นก็ได้อะค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ต้อง ต้องเท่ากับ เอ่อ วนรอบตัวกระเป๋าหนึ่งรอบบวกหนึ่งเซน ตอนนี้ครูต่ายก็ถัก สายรูดมาสองเส้นแล้วนะคะ สองเส้น เราก็พับครึ่ง แล้วเราก็มาวัด กับ กระเป๋าของเราค่ะ เราต้อง เพราะว่าเราจะต้องสอดวนอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยพับครึ่ง มันก็จะต้องความยาวประมาณนี้ อันนี้ก็เผื่อสักประมาณหนึ่งเซน แล้วก็เราจะต้องใช้สองเส้นนะคะ อันนี้ อันนี้คือแบบเหลี่ยมหรือว่าแบบแบนนะคะ ในแบบกลมก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะ สายรูดก็จะต้องล้อมรอบ ล้อมรอบเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันก็จะต้องล้อมขนาดเนี่ยก็จะต้องล้อมรอบ วงกลมได้ เนี่ยค่ะ แล้วเวลาเรา เรา สอดแล้วเนี่ย ปลายเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยพู่แบบนี้ก็ได้ จะตกแต่งด้วยปอมๆ แบบนี้ก็ได้ หรือว่า จะใช้ดอกไม้ แบบนี้ก็ได้นะคะ การดึงเนี่ย ถ้าเราดึงด้านอื่นเนี่ย มันก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง สมมติว่าเรา เราไม่ได้ดึงด้านพู่ เราดึงด้านนี้ ตัวพู่มันก็จะ ติดขึ้นมา พู่ พู่มันก็ จะติดขึ้นมา อีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะดึงด้านนี้หรือว่าเราจะดึง ด้านอื่นก็ได้ เนี่ยค่ะเนี่ยมันก็เป็นเก๋ๆ ทีนี้ มาถึงของเรา เราก็ พอเราได้แล้วเราก็ มา สอดเชือกสองเส้น สองเส้นในช่องเดียวกัน แต่ว่าเข้าคนละด้าน เนี่ยค่ะ นี้เรา เราก็เลือกว่าเราจะสอดเชือก ที่ แถวไหน ของคุณต่ายก็มักจะต่ำ กว่า หนึ่ง สอง สาม จากข้างบนเนี่ยลงมาเนี่ยประมาณแถวสามนะคะเนี่ยเรา เรา เราก็พับให้ดี เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง เริ่มจาก ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ จิ้มขึ้นจิ้มลง แบบนี้ไปเรื่อยๆ ขึ้นลงขึ้นลงสลับช่องกันไป จนวนกลับไปหา จุดเริ่มต้นเมื่อกี้นี้ แล้วก็สลับช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนวนมาเจอจุดเริ่มต้นแล้วเราก็จะผูก ในรอบแรกเนี่ยก็เรา เรา เราผูกหลวมๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีการแก้ไข ยังไงเราก็จะได้แกะออกทัน เนี่ยค่ะ ผูกเข้าหากัน อย่างนี้ก่อน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ทำในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าจะเริ่มคนละด้าน ตอนแรกอันนี้เราเริ่มด้านนี้ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาเริ่มที่ด้านนี้ เพื่อความถนัดก็จะพลิกกลับ อ๋อ อันนี้มันติดตรงนี้นี่เอง ไม่น่าคุณต่ายรู้สึกว่าทำไมมันสั้น ดึงมันมา เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้ายที่เดี๋ยวคุณต่ายจะมาทำต่อ โอเค นี่ปลายอยู่ด้านนี้ อันนี้ปลายก็จะต้องมาอยู่ด้านนี้ ดังนั้นเราก็จะเริ่มแบบนี้ เราก็พับให้ดี แล้วเราก็หาปลายสุดของด้านนี้ เจอแล้วเราก็จะจิ้มให้มันอยู่ช่องเดียวกับเส้นแรกนะคะ เนี่ย อย่างอันเนี้ยเส้นแรกอยู่ข้างบน อันนี้ก็ต้องอยู่ข้างบน อันนี้ลง จะต้องอยู่ช่องเดียวกัน ก็วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจออีกด้านหนึ่ง แบบ แบบสี่เหลี่ยมแบนแบบนี้กับแบบกลมก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ มีวิธีการทำเหมือนกัน วิธีการถักความยาวแล้วก็วิธีการใส่เชือก ก็เหมือนกัน ทำแบบเดียวกันเลย ตอนนี้เราก็วนมาจนถึง จุดเริ่มต้นแล้ว เราก็ผูก แล้วเดี๋ยวเราจัด อันนี้เรา เรา เราผูกไม่ให้มันผลุไป เดี๋ยวเราผูกเฉพาะปลายเชือกกันนะคะ ผูกไปก่อน แล้วก็ค่อยมาจัด ผูกแบบเผื่อแกะได้ แล้วเราก็มาสำรวจแล้วก็ลองรูดดู อ่ะ พอมันโอเคปุ๊บ เราก็ผูกตรงนี้ให้แน่น แล้วเดี๋ยวเราก็จะประดับ ด้วย ดอกไม้หรือปอมปอมหรือกระดุม หรือ ตัวผู้ก็ได้ แล้วก็ผูกให้แน่นแล้วก็ อันนี้ก็ ครูต่ายก็มีคลิปสอนทำดอกไม้อยู่นะคะ เราก็ จะอันเนี้ย ประดับด้วยดอกไม้ แล้วก็อันนี้ก็ติดตรงนี้ ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็แค่เย็บติดเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเนี่ย เราก็จะมาเย็บติด พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็พยายามเย็บให้ เย็บติดตรงรอยต่อด้วยนะคะ รอยต่อที่เย็บอะค่ะ เพราะว่ามันถึงแม้ว่าเราจะผูกแน่นยังไงเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสหลุดได้ เพราะว่า เชือกชนิดนี้เนี่ย เขามีความเงาแล้วก็ลื่นค่ะ ด้ายถักที่ครูต่ายใช้เนี่ย เราก็แค่เย็บ ไปเย็บมา เนี่ยเรา จะเย็บอีกก็ได้ วิธีเย็บก็แล้วแต่ ความถนัดเลยนะคะ อันนี้ครูต่ายก็ เย็บพอให้เพื่อนๆเห็นก็จะ สักประมาณแค่นี้ แล้วก็จะตัดละค่ะ และอันนี้เราก็จะตัดออกด้วยนะคะ เราใช้กรรไกรคมๆกว่านี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปเย็บนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ดอกเนี้ยเราก็แค่สอยโดยรอบ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาเข็มหมุดมาช่วยกลับ เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็เย็บ ปกติเย็บแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นด้าย เย็บไปทางเดียวก็ได้อะค่ะ เพราะว่ามัน มันอย่างเงี้ยมันก็จะจมลงไปในเส้นด้าย แต่เดี๋ยวต้องลองเย็บดูก่อนนะคะว่า เพราะว่าอันนี้ด้ายมันคนละสี จะมองเห็นไหมเนี่ย มันจมลงไปอะค่ะ อันนี้เรา เราเย็บธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้มีเทคนิคพิเศษอะไร อย่างเงี้ยค่ะ คุณต่ายก็จะเย็บด้านในก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ด้านนอก นี่เห็นไหมคะ ด้ายมันจะจมเข้าไปข้างใน มันอาจจะเห็นนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เห็นชัดมาก เนี่ยเราก็ดึงให้มันจมเข้าไปพอตรงกลาง ตรงกลางแข็งแรงดีแล้ว เราก็เลื้อยออกมาสอยข้างนอก ตอนนี้เรา เราก็สอยไปโดยรอบเลยค่ะถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราจับลำบากนะคะ เราก็หากระดาษแข็งหรือว่าสมุดเนี่ยรองข้างใน เพราะว่าเวลาที่เราจิ้มเข็มไปมันจะได้ไม่ ไม่ทะลุไปเกี่ยวด้ายอีกด้านหนึ่ง เราก็อาจจะทำลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็สอย คือลายโปร่งเนี่ยบางทีมันจะมีช่องว่างๆที่เราไม่ ไม่ ไม่มีด้านล่างรองรับนะคะ เราก็ต้องเว้นช่วงนั้นไป แล้วถ้าตรงไหนที่มันมีให้เราจิ้มลงไปข้างล่างได้เนี่ย เราก็ย้ำๆตรงนั้นเป็นพิเศษหน่อยเนี่ย อย่าง อย่างตรงเนี้ยมันมี ก็ย้ำแบบนี้นะคะ เราก็สอยไปโดยรอบถ้าอย่างนั้นครูต่ายก็จะจบคลิปนี้ คลิป เอ่อ สอนทำสายตรงนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ทราบวิธีการแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำต่อเนี่ยค่ะเนี่ย มันก็ช่วยเพิ่มกระเป๋าเรียบๆของเราเนี่ยให้ดูน่ารัก แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ